อาตมาเทียบ อย่างอย่างเทียบคนที่ที่มาเสพคบพุทธวจนะเนี่ย กับถ้าไม่ได้เสพคบเนี่ยโอ้มันจะต่างกันเยอะ และถ้าโยมไปในใน ในวัดหรือในสถานที่บางสถานที่ที่เขา มีแต่เรื่อง เรื่องเดรัจฉานวิชาปลุกเสกเลขยันต์ตำน้ำมนต์โยมจะเห็นว่ามันคนละเรื่องกับศาสนาพุทธเลยนะ ใช่ไหมดังนั้นพอโยมมาศึกษาพุทธวจนะเรื่อยๆเนี่ย โยมก็จะจะมองอย่างอื่นมันไม่ใช่ละ มันจะปฏิเสธไปเอง สิ่งที่โยมเคยยึดถือมาที่รู้สึกว่าดีดีดี แต่พอมารู้ความจริงแล้ว มันจะเหมือนกับที่พระเจ้าบอกกับมาคันธียะ ว่าพอบุรุษตาบอดแต่กำเนิดเนี่ยที่ถูกเขาลวงด้วยผ้าขาวเนื้อดีแท้จริงมันเป็นผ้าเปื้อนเขม่าเปื้อนฝุ่น พอเขาตาดีขึ้นมาพ่อหมอมาทำการผ่าตัดตาให้เขา เขาจะทิ้งผ้าเปื้อนเขม่าเปื้อนฝุ่นทันที แล้วก็จะรู้สึกว่าเขาถูกหลอกลวงมาตลอดกาลยาวนานนะอย่างนี้ เราก็เหมือนกัน เราก็ฟังตามๆกันมาทำตามๆกันมาเรื่อยๆ โดยที่ไม่ได้เช็คไม่ได้ไปตรวจสอบกับคำของตถาคตนะ พอเรารู้แล้วเราก็เริ่มเริ่มคลายของเก่า แรกๆอาจจะลังเลเอ๊ะใช่ไม่ใช่ยังไง แต่พอเช็คไปดูไปทวนไปเรื่อยๆก็จะมีความหนักแน่นขึ้นเรื่อยๆ เราก็จะเริ่มวางของเก่าเอง อานิสงส์การสร้างพระพุทธรูปมีปรากฏในเรื่องวัดตังคุลีราชชาดก กล่าวถึงการสร้างพระพุทธรูปไม้แก่นจันแดงของพระเจ้าปเสนทิโกศลว่า แล้วก็เป็นเครื่องหมายคำพูดแล้วนะนี่คือโค้ดโค้ดของเขามาใช่ไหมโค้ดวัดตังคุลีราชชาดกมาอ่าแล้วก็อ่าก็ไล่ไปเลยสมัยหนึ่งพระพุทธเจ้าพร้อมด้วยหมู่ภิกขุ เสด็จจาริกไปเพื่อโปรดเวไนยสัตว์ที่มาเข้าเครือข่ายของพระญาณของพระองค์พระเจ้าปเสนทิโกศล เสด็จไปสู่เชตวันนะไม่เห็นศาสดา และภิกขุสงฆ์จึงเกิดความสลดพระทัยว่าถ้าพระผู้มีพระภาคไม่ประทับอยู่ เราจะได้อะไรเป็นตัวแทนของพระองค์เอาไว้กราบไหว้เมื่อกลับมาจึงดำริว่าจะสร้างพระพุทธปฏิมา เมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จกลับมาแล้วจึงเข้าไปทูลกราบทูลขออนุญาตพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงอนุญาต เมื่อสร้างเสร็จแล้ว ก็มาทูลอาราธนาพระพุทธเจ้าเสด็จไปชมพระพุทธปฏิมาแล้วทูลถามว่าผู้ได้สร้างพระพุทธปฏิมาจะได้อานิสงส์อย่างไร พระศาสดาจึงตรัสบอกอานิสงส์ไว้โดยประการต่างๆว่าคนสร้างพระพุทธปฏิมาจะเป็นบุรุษก็ตามสตรีก็ตามสร้างด้วยดินเหนียวหรือศิลาก็ตาม เนี่ยสังกะสีดีบุก เงินทองก็ตามผู้นั้นจะได้อานิสงส์พ้น พ้นที่จะนับประมาณนะเมื่อพระพุทธปฏิมาประดิษฐานอยู่ในโลกตราบใดโลกก็ชื่อว่าไม่ว่างจากไม่ว่างเปล่าจากพระพุทธเจ้าตราบนั้นบอกว่า วัดตังคุลีราชชาดกเนี่ย ในเครื่องหมายคำพูดเนี่ย เป็นชาดก เรื่องที่ยี่สิบจากห้าสิบเรื่องของหนังสือปัญญาสชาดก สมัยที่แต่งประวัติผู้แต่งสถานที่แต่งยังคงไม่ชัดเจนหลักฐานบางส่วน ที่เคยยอมรับกันก็เริ่มเป็นที่ไม่แน่ชัดเพราะมีหลักฐานที่ค้นคว้าได้ใหม่บางส่วนมาขัดแย้ง ทัศนะที่ยอมรับกันตามที่สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพได้ทรงนิพนธ์ไว้ในพระนิพนธ์คำนำของปัญญาสชาดกในการจัดพิมพ์ครั้งแรกว่าหนังสือปัญญาสชาดกนี้คือประชุมนิทานเก่าแก่ที่เล่ากันในเมืองไทย แต่โบราณห้าสิบเรื่อง นี่กำลังบอกแล้วว่าปัญญาสชาดกเนี่ยคืออะไรตามความเห็นของกรมพระยาดำรงราชานุภาพ เพราะมันมีความเห็นเยอะเลยของหลายคนเลย เราก็เอาความเห็นของอาบุคคลที่ มีความเชี่ยวชาญเรื่องนี้ ว่าเขามีหลักฐานและมีความเห็นเกี่ยวกับเรื่อง วัดตังคุลีราชชาดกซึ่งอยู่ในปัญญาสชาดกนี้อย่างไร ก็เลยโค้ดเอา คำของกรมพระยาดำรง ใส่ในเครื่องหมายคำพูดนี้ออกมา ว่า พระสงฆ์กรมพระยาดำรงบอกว่าเป็นพระสงฆ์ชาวเชียงใหม่รวบรวมแต่งเป็นชาดกไว้ ในภาษามคธเมื่อประมาณเมื่อพุทธศักราชประมาณราวในระหว่าง สองพัน จน สองพันสองร้อย ปี